เคยทราบกันไหมคะว่า Content ต้องมีความยาวเท่าไหร่ถึงทำให้คนสนใจหรือคนเห็น สวัสดีค่ะแจ็คกี้ content creator นะคะ วันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วในรายการ Guru Youpik รู้ช้อปรู้แชร์ รู้แชะกันนะคะ เคยทราบกันไหมคะว่า Content ที่เอาไปโพสต์ใน Facebook หรือ Google เนี่ยต้องมีความยาวเท่าไหร่ถึงทำให้คนสนใจหรือคนเห็น วันนี้แจ็คมีคำตอบมาให้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ Facebook กันก่อนนะคะ Facebook เนี้ยจะบอกว่าเป็น key อย่างมาก เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ Facebook กันปัจจุบัน ในภาพในวิดีโอเนี้ยต้องมีความยาวที่ 12 ถึง 14 คำเท่านั้น เพราะเป็นช่วงความยาวที่คนเห็นปุ๊บ อุ๊ย ฉันสนใจ ฉันต้องคลิก คือเปอร์เซ็นต์คลิกมันจะเยอะกว่า ส่วนความยาวของชื่อ Content ที่จะต้องไปปรากฏใน Google นะคะ ห้ามเกิน 70 ตัวอักษร ถ้าเกิน 70 ตัวอักษรเมื่อไหร่คือ search หาไม่เจอแล้วนะคะ แล้วเวลาอยากจะให้คนอ่านหรือ search เจออะไร ชื่อหัวข้อหรือชื่อ Content นั้นต้องมีคำคำนั้นด้วยนะคะ อย่างเช่นว่าเราจะขายหม้อทอด เราอาจจะต้องตั้งชื่อว่า 7 หม้อทอดน่าซื้อ 10 หม้อทอดมาแรง หม้อทอดที่คนไทยต้องมีอะไรประมาณนี้ เป็นไงกันบ้างคะทีนี้เราพอจะทราบแล้วใช่ไหมว่าความยาวของชื่อ Content เท่าไหร่ถึงจะดี และสำหรับใครที่อยากได้ไอเดียในการตั้งชื่อสินค้าชื่อ Content ขออนุญาตนะคะ ให้ติดตามใน EP ถัดไป ส่วน EP หน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกับรายการเรานะคะ Guru Youpik รู้ช้อปรู้แชร์ รู้แชะกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย